เมียกูมัน <laughs> จำใจเอาป่าเลยแหละกว่าป้าไปเลย ให้เป็นนะให้เป็นจำใจเอาป่าเลยแล้วของกูมันจะมันกินเนี่ยรอบ นั่นโอ้เมียกูมันปาบน้ำ ไอ้ไรของกูมันลิ้นเมียมึงมันปาบน้ำโอ้ ปันปลื้อมันปาบน้ำปันปลื้อวะคือว่า <laughs> พอมันกราบก็แล้วกว่าไม่หลันมันไม่ปล่อยอ๋อ นั่นโอ้ไม่วาง <laughs> มึงเชื่อไหมว่างั้นคนพี่ไหม มันกราบก็แล้วทีนี้มันไม่วาง คนก็ไม่ตกกว่าป้าที่เดือนเลือดแต่โบทูจะตามหากูจะเจอกูว่ากูไปไหนแล้ว <laughs> ที่เขาลือว่ากูตายเฮ้ยไม่ออกจากบ้านมันเพื่อ ว่าเมียมันกราบไม่วาง มึงกว่าคิดได้นะปอกเก้าเดือนห้าตรงนั้นแหละกว่าคนเริ่มมากกว่าหลันบึ้ม เมียได้วางอ๋อเต็มขาบอยู่เท่เดือนเลื่อนเออ พอกี่
ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ลำบากมากนะคะเป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆและมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคว่าพื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากขึ้นยังเนี่ยต้อง
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวให้หยังเนาะบัดนี้
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
น้อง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  นี่น้องคนใต้ไหมนี่
คนใต้ไหนเอาเล่พลือบ้าไม่เลยเล่าตึนคนใต้
มาเหลียวหน้าโยมมันคนใต้เลยนี่
เออนายผมเกิดกรุงเทพ
เกิดไหนวะ
กรุงเทพ
ปีว่าน้องคนใต้นี่
ไม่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 ใช่คนใต้
อือหน้าเหมือนเลยอ่ะคนใต้อ่ะ
บ้าไม่ตึนว่าผมคนใต้ผมเกิดกรุงเทพ
อือคนใต้
คนใต้ไหนเอาเล่พลือ
แล้วน้องคนใต้นี่
ตันเล่ตรงไหนตันเล่ตรงไหนนี่ตันเล่ตรงไหน
นี่
ผมเกิดกรุงเทพ
ปีว่าต้องคนใต้ตรงนี้
อ้าวโปรโปรเต้นยังมาเลยครับผมโปรโปรกันปานนั้นเล่ได้พลือเราคนใต้
แล้วคนใต้อย่างยกเลยลาวเหยียดแม่อ๋อบาเลย
เราเด็กกรุงเทพ เกิดกรุงเทพ จัดตึงก็จัดตึงกันแล้ว
ป้าป้า
ผมเมียคู่เลี้ยงควายไว้ร้อยกว่าตัว
เออ
ควายหายเกลี้ยงเลยตามยังไงก็ตามไม่เจอทีนี้คนเรามันตามไม่เจอมันก็เมาร้องไห้เสียคู่เสียคน
นั่น เออ เสียใจ
พอดีมันไปยืนเยี่ยวไปเห็นศาลเจ้าพ่อมันก็เลยท้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
เออ อ่า
ศักดิ์สิทธิ์จริงตามควายเจอนะบนล่อแม่ยายที
เฮ้ย
สามวันควายกลับเกลี้ยงเลย
เฮ้ย
ไม่แก้บนมึงตาย
ตาย
เสร็จดีนะแม่ยายเป็นไม้
เหรอ
มันเลยไปปรึกษาแม่ยายบอกแม่เนี่ยผมบนไว้อย่างเงี้ยว่าต้องได้ไฟกลับแล้วต้องล่อแม่แก้บน
เออ
แม่ด่าเลยแม่ยายไอ้ชิบหายนรกมึงบนเลยงั้นไอ้เด็กเหี้ยบนแล้วก็เอาซะ
อ้าวยอมนี่
เป็นห่วงกลัวลูกเขยตาย
เออ
ตกกลางคืนลูกเขยมันก็มาแก้บน
เออ
ทีนี้ผู้ชายหนุ่มกับผู้หญิงแก่มันจ้วงจ้วงเสร็จมันก็ไปมันก็นุ่งเกงก็จะกลับแม่ยายโดดรัดเอวเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ทิศมึงคิดให้ดีนะลูกว่าบนไว้ทีเดียว
ไม่ยายจะเอาอะไรวะ
เจ้าลิโพ
อายุตาได้แล้วน้อง
อะไรนะคะ
ว่าน้องอายุตาได้
พี่ไม่รู้เลยคะว่าหนูอายุเท่าไหร่
ไม่ไม่ทราบก่อน
พี่ทองลองเดาสิคะ
ไอ้ย่ามึงเลยเตี้ยแก้วไม่ได้กันทีให้กูลองเดาแล้ว กูตีบตายจริง ก็ว่ามึงตายแล้วอ่ะกี่ปีไม่รู้หนึ่งเดามันนึงเลยเปลี่ยนก็จะวีตรี ปีว่าน้องไม่เกินยี่สิบกับ
สิบเก้าค่ะ
ไอ้ย่าแก่เปียบเลยแก่เปียบเลย แล้วคืนน้องนอนป่าได้อ่ะ
เมื่อคืนนอนสามทุ่ม พี่ทองล่ะคะนอนกี่โมง
พี่ก็นอนสามทุ่ม น้องนอนสามทุ่มพี่ต้องก็นอนสามทุ่ม
เลยคะ
ครับเรานอนรอมันนะน้องนะ สามทุ่มมันป่าเลยอ่ะจองไม่รู้ เฮ้ยแรงไม่เล่นเบอร์ไปดิเลยแต่ตึงปที่เราได้แค่สามทุ่มสามทุ่มก็ที่ที่แหวกแกกู ก็ว่าสามทุ่ม
อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน สิบเอ็ดโมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็กพลาสติกสายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ยอีดอกเห็ดอะไร
เป็นแล่เมียเปือนก็ตาก็ป้าไปเที่ยวเมืองนอก ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นต้นไม้ไม่เคยป้าเราไปเมืองนอกป้าเมียเที่ยวมากไงตา
ไปตอนเช้ากูป้าไปปักกิ่ง สักเดือนก็ไปดูใบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เป็ด ตาปลอบลูกไม่จอบ เหมือนปี้ อันตังยังเต่าได้เม็ดกับแม่ไม้
ลูกแม่ไม้ไหนกูไม่เคยมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ด ย่อกวนคุ้นไปบ้าแม่ไม้ตั้งกล่องจี้นุ
มึงโรมาแต่ไหนหล่ะเคยแต่แรงหล่ะกูไม่อ่อนมั่วจริง
แต่ไม่ต้องมาเต็ดหรือเต้นได้กับพี่เจ้าอันจริง
เมื่อใดกูไม่อ่อนมั่ว
ไม่ต้องมาหรอกกูไปเล่ดวงแล้วหมอบอกว่าไอ้เจ้าอันโยกล่องจี้อวบอวบจังหวะเป็นครูอยู่
เป็นครูไอ้นู่นใกล้หนุ่มจีน ดื้อแก่ตายเด็กนี้ ดึกแล้วแล้วบานได้ไป กระบาลไป
ไม่รับ
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้เด็กมี
ของคนแก่นั้น
กูตบป้าง
กูเก๊กโป้งบอก
โอ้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 
อ่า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 
เออแล้ว
เฮ้ยน่าดิ
เร็วเร็วว่าง
ควังแม่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
กูตบป้าง
กูเจี้ยงว่ำบอก
กลับบ้านไปไม่กลับตุกจับนะเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ไม่กลับบ้านตุกจับนะ
จับลองแล่ได้ตอนเดียวกูตัวห้าปอ <laughs> เพื่อพอเราก็เป็นตำรวจเว้ย แต่เดี๋ยวกูโตไอ้ปอมาย้ายตำรวจนี่ไปอยู่ยะลาหมดเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอ้แกไปนี่ว่าไปหรอ นี่ใช่ แต่มันกลับมาจริงแต่เดี๋ยวมันมาย้ายเราไปยะลาผมเป็นตำรวจมัน
สวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีจ้าไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนี่ยชื่ออมาราค่ะไอ้ย่าชื่อคล้องกับพี่เลยพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออมาภาครับ ไม่ทราบว่าน้องมีแควนยังยังไม่มีค่ะน้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลายดีเลยมาพบกับพี่ทำไมพี่ก็ตรัสรู้ถูกท่วนดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีเมอิสักกะเรหิกันที่หลังห้องน้ำตรงนั้นแหละ ได้กูเจ้านี่ตัวเดียว
ใช้น้ำหอมจากปารีสดับกลิ่น
ฉันหอมจากปารีส
อ่า
ฝรั่งเศสเลย
Yes, sir.
ยี่ห้ออะไรฮะ
จิบรอด
ฮะ
จิบรอด
อะไรนะ
จิบรอด
ช้าช้าชัดชัด
ทิพรส
พวกแม่ค้าตลาดเขารู้ว่าเช้าหม่อมจะต้องไปตลาดอะไรเงี้ยโอ้ยเขาก็แต่งตัวสวยออกมาขายกัน
อวดหม่อม
หม่อมไปหาแม่ค้าปลาก่อนเลยไปเห็นปลาก็ถามแม่ค้าปลาขายยังไงแม่ค้าเขาบอกมีสองราคาเพคะ <laughs> เล่นราชาศัพท์มีสองราคาเพคะที่สวรรคตก็ยังไม่สวรรคตเลย <laughs> ราชาศัพท์เขาบอกว่า เออมีสองราคิดว่าเหวยยังไม่สวรรคตดีกว่าค่ะเนื้อมันหวานอุ้ยไม่ต้องกลัวบาปเพคะเดี๋ยวอีหม่อมซันจะปลงพระชนให้ เขาบอกทำไมพูดราชาศัพท์ได้เขาบอกอีซันนางเอกหมอลำค่ะ
เจ้านี่เป็นนางควากูว่าอีเปรตนู่ต้องเฮ็ดกว้าง
มันเฮ็ดกว้างนี่ว่านร้อยเลยเจอไปต้อมไม่แม่มึงแดกมั่งอะ ไว้จดน้ำจนคนปลอม เร่ตอนนี้ตักไปปอตากับแม่ตามึงแตกเลือดกัน ทำบุญไปปูกับยามันแก่ตายโอ่งแล้วกันนะ
กูแลกฮีดเดียวด่าหมดโคตรเลยมัน ปากจัดที่เจ้านี้ อยู่กับโลกแกก็แกตาแกมแดงแปรบ
ตาแกมว่าแกมกูไม่ใช่ตาลงในรูปอม พี่อย่าไปด่าเขาสิคะเขามาบ้านเราอะเจมาบ้านก็อย่าว่ากูก่อนเจ ว่าเรามันเน็ตกว้างตัวเองเยอะมันกูร่ำอยู่ กูเกี้ยวมันตาเก็ตเจ็บพลิดพลิด
ทีนี้กูเคยเห็นว่าที่ไหนแล้ว
คนเป็นเมียฟังไว้ กูเป็นผัวเป็นหัวหน้าครอบครัว มึงเป็นเมีย อย่ามาขึ้นเสียงกับกู
ขึ้นเสียงเลยทำไม
กูตกใจ ไม่มีอะไรโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
ยายจื้นคะ
จ๋า
ถามหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยยายจื้นรับประทานอาหารยังไงคะ
เอาใส่ปากค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าชอบรับประทานอาหารประเภทไหน
โอ้ยฉันชอบที่สุดนั่นคือส้มปลาน้อยค่ะ
เออส้มปลาน้อย
ค่ะ
เพิ่นเอาปลาหยังเห็ด
โอ้ยบ่มีผู้ใดเอาปลาว่านมาเห็ดส้มปลาน้อยหรอก
ได้แฟนครั้งแรกจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่
ได้คนแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นอยู่มหนึ่งค่ะ
ขึ้นมหนึ่งนี้ได้ผัวเลย
ค่ะ
ตาย
ไม่ตายแล้วมหนึ่ง ไม่ตาย
จะอยู่กี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่แย่ยังใกล้ ไปเที่ยวอะ
ปีคนใจ จึงนองกันคนยิง ทีนี้เราคนยิงไปบ้านเออเราคนใจไปบ้านคนยิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียดเผื่อนมันแล่ มันไม่ได้
ใกล้ว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้เลย อันรู้กว้างเลยมั้งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจได้มั้งไหม
ไม่เวะ
พอไม่เข้าใจได้เลย
เออ
ร้อยนะตึนนะ มันรถบดปูนนั่นนะ
ใจอ่ะ
โบเลย
ว่าควรปลูกขี้ปลาปลูกน้ำเต้าปลูกใครจะได้ที่นี่คือน้ำท่วมตึงใครตาย เดี๋ยวใครตายอ่ะ ถ้าพี่น้องเราบอกแล้วไปนั่งกันสักคืน จะมาอย่างไรก็ช่วยหันกัน นั่งหันร้อยหันชอบกันนะ แล้วชอบน้อยเฮ้ยมึงว่าใครตาย ไม่จ่ายว่าคือแต่ใครตายคือว่า คือกี่มินกับกี่ปลามันอยู่ตีสูงกันแต่ว่าใกล้ยันจมน้ำแล้วใครจมน้ำ ใกล้อะนะแล้วใกล้อะก็จะออก ว่าใกล้มันจมน้ำนี่ แล้วมึงเห็นไหมตอนใครจมน้ำเห็น แต่จะไม่ลงไปช่วยช่วยแม่มึงเลยแก่รอยกุ้มมึงจากแม่
ดีจ้าน้องสาว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ยึกยุยบึกบึยตึงตึงบึงค่ะ
อ๋อ ชื่อเขียนยาขาดเบ้อ มีแฟนอย่างเนี้ย
ยังไม่มีค่ะ
ว้าว ถ้าพี่เป็นควายรู้ไหมว่าเธอจะเป็นอะไร
น้องเป็นอะไรล่ะ
เธอจะต้องเป็นโคลนไง
ทำไม
จะได้จมปลักอยู่แต่กับเธอ
ว้าวเจ้าชู้นะเนี่ย
อกไก่ต้องหาคนหมักแต่ถ้าเธออกหักต้องหาคนใหม่นะจ๊ะ
ว้าวเจ้าชู้นะเนี่ย
เดินทางไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บ
ว้าวเจ้าชู้นะเนี่ย พ่อแม่ว่ากลับบ้านอุ้ยคนเปรตคนผีทะเลในบอกว่าสดไอ้เลวไอ้อุบาทไอ้ชาติชั่วไอ้นรกควายควัน
แกมาใจอายุเป็นมาในวัดไม่ว่ามาก็ไล่บ่ล่วง บ่ล่วงเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆอ่ะ นอนมีล้ำที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย รุนกินมากควาดอย่างเล่นเฟซ อ้าวถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง หรือจี้มีปะ อ่ะ ไอโยมเล่นเป็นหรือนี่อ้าวก็ตันสมัยแล้วไม่จีคนเก๋โบราณคนเก๋เต็มโยก็ล่อเป็นนะ นี่กา โอ้ เล่นเป็นก็อย่าได้ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนติดตามเหตุการณ์ใช่ไหมลูกสาวป้าไปจูตั้งสองมื้อนานเตียงสปาต้ากรุงเทพ ก็คาดแต่สปาต้า ทางป่าต้านั่นเลย เต่าดอยก็สองมื้อนา เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ เขาเรียก
ดีค่ะคุณลุง
อุ้ยสวัสดีครับ
คุณลุงเป็นนักร้องเหรอคะ
เป็นนักร้องครับ
คุณน่าจะขับแท็กซี่นะคะ โอ้ยปากมันเห็ดหูลิง เห็นปากนักร้องคนนี้กูอยากยำวุ้นเส้น
พูดไป
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงลองคลางดูสิคะ
อ๋อเหรอ
ถ้าคลางดีฉันจะเอาเป็นผัวค่ะ
น่าจะได้
แรงนี้สิจับซื้อพี่ย่ำเข่าขึ้นขี้ให้พี่ชื่นใจ
ลองดู อ๋อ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 โอ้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 
เดี๋ยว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 ลุงลุงไปขี้ก่อนไป
ครับ
เลียปาก เลียแบบเซ็กซี่ แลบลิ้น แลบแบบน่ารักน่ารัก ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงๆ ยิ้ม ยิ้มแบบโกรธ น่ารัก น่ารักษามากครับ
พี่คะกับน้องเป็นน้ำพี่เป็นปลาน้องเป็นหน้าพี่เป็นข้าว น้องเป็นหมาเปล่าพี่เป็นนุ่มโก้ น้องเป็นโปลิโอพี่เป็นน้ำหมาปลึก งั้นวัยรุ่นก็ตั้งโข อ้อ แต่น้องเป็นกลางดึกพี่เป็นว่ากำ น้องเป็นยำพี่เป็นปลา น้องเป็นมาม่าพี่เป็นจิกน้ำร้อน น้องเป็นปังป้อนพี่เป็นหัว น้องเป็นเลือดกำเดาพี่เป็นรูจางทอง
สกโครกไปว่าพ่อกูรัก
นะคะ
ครับ
รักกันนะคะครับ แต่น้องเกิดมาเป็นดูหนันน้อง
พี่จะเป็นหมัดจ้า
น้องเป็นที่แยกจนป่า
เคยเดินไม่จับอ่ะมาครบอ่ะ มึงไปทำอะไรที่มาครบอ่ะแล้วกูปักทำอะไรกันมาไอ้ครบ กูถามว่าเหตุผลอะไรที่มาครบ แล้วมาตัวที่ครบกูมันมีเหตุผล มันเรียนจบกฎหมาย อ้าว ว่ามึงไปไหนที่มาครบนั่น กูไปวัดศรีสุนทร ถึงปลาแกทักว่าโยมมันอยู่ในคอ ให้ไปหาหมอสะดอกคอเถอะก็กูจะเดินถึงบ้านนั้นเขียนกูเข้าไปเลย เขียนเพื่อบ้านหมอดูเข้าไปถึงยันแม่มาเพ่ไอ้ร้อยแก <laughs> บ้านหมาดุนี่ อันเพื่อเป็นบ้านหมอดู อันนี้เอ้ยกูอาศัยไม่ตามวันเดือนปีเกิดพอเข้าไปถึงยับเลย อ้าว แต่ว่า กินข้าวหน่อยมาหน่อย
กินแล้ว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
ที่กินกับแกงไก่ใต้ดวกกล้วยไม่มีบัตรประชาชน
ยกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
ดวกกล้วยเตี้ยแน่โบ
อย่าเล่นไอ้โบเลยก็พอ ดื้อก็เพอแล้วอย่างนี้ เล่นไอ้รู้เหลืองดิ นะ พูดให้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้โบนะเอ๊ะอย่าเออเลย นะ ต้องตาย อย่าเออก็พอ เล่นครับ ครับตา
ครับ
เออปะนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเออ
อ๋อ ดื้อจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โอ้โบ
ได้เลยกูพอมึงอ่ะ
มาไม่แต่กูพอมึงเรามึงเด็กพอกู
ได้เต็มเลยนะ แรกไม่รู้เหลือง แรกให้รู้เหลืองดิ น้องเจ้า
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามคุณไร
ว่าแคทค่ะ
น้องยำวัวแคท ร้อยน้องยำวัวแคท
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ใช่พี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อดินยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงวัวเร็ด ชื่อ
พ่อฐานคะ
ใช่
ตอนใดฉันได้รวยมั้งอะคะ จนนี่ตายแล้วไม่รู้ตอนไหนได้รวยมั้งอะคะ
ปีนี้อายุตอนไหนอะโยม
ปีนี้อายุห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ปีหน้าโยมจะได้ลาบนะโยมนะ
ลาบก่อนย้ายไหมคะ
ก่อนไม่ย้อยแต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ
พอล่วงแหล่แมนเวะ
เดี๋ยวฉันนี่ได้พวกไม่ต่อไหนอะคะ
ปีนี้อายุห้าสิบเก้าเนื้อคู่ของเจ้าจะถึงตอนอายุเก้าสิบห้านะโยมนะ
ทำไมตายห้องจากก่อนเนี่ยครู แควนเป็นคนเหนือคนใต้คนกลางคนอีสานหรือว่าเมืองนอกอะคะ
แคว้นโยมนี่อยู่จังหวัดราชบุรี
เชี่ยวโดเจ้าบ่าววิมาเหล่าไม้ อยู่ราชบุรีเหรอคะ
นั่นแหละ
ตามมั่ง
ตามมา
เดือนอะไรเอ่ยมียี่สิบแปดวัน
กุมภาพันธ์
ผิด
แล้วเดือนอะไรมียี่สิบแปดวัน
มีทุกเดือน
อ๋อ ไม่มีทุกเดือนเพื่อ
เดี๋ยวมาไม่อีแปดเดี๋ยวปลือกรอบจำที่ปอ ลาบกู
เออแต่เด็กนี่เออแต่
ตามเลย
เออ
ไอ้ไรเอ้ยเป็นเหลี่ยม ลีดไอ้เหลี่ยมพัดกับหมูกินย่อย
เป็นเหลี่ยมลีดในเหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อย ลูกบวบ
ปิด
หลอกกอ
ปิด
ไอ้ไรจะเลยไอ้ไรเป็นเหลี่ยมลีดไอ้เหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อยไอ้ไร
ลงมากว้าง
ลงมาเครื่องไรพัดกับหมูกินร้อย
เอาเราว่าร้อยจนไม่ร้อยก็อยากกินมาแล้ว ลาบ
ไม่ทราบว่าพี่จะขอจีบน้องได้หรือเปล่าได้ค่ะไม่ได้ปัญหาอ่ากันนั้นพี่จีบเลยกันนั้นค่ะถ้าอยู่เมืองนอกพี่จะซื้อของไปเอาใจแต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยเอาไปแค่ I love you ได้กูต่อเดียวเจ้ย ไอคำแรกให้เธอเป็นเจ้าของ love คำสองให้เธอเป็นของขวัญ I คำสามให้เธอเป็นรางวัล I love you รวมกันฉันรักเธอ ได้กูต่อเดียวเจ้ย น้องลองนับหนึ่งถึงห้าสิหนึ่งสองสามสี่ห้าครบยังครบแล้วครบแล้วอย่าเลิกนะ ได้กูแต่เดี๋ยวเจ๊ พี่คะว่าไงพี่น้องนับหนึ่งถึงล้านสิโอ้ยนับทำไมนับหนึ่งถึงล้านนับแล้วก็ไม่ครบนั่นสินับทำไมอะนับแล้วก็ไม่ครบเอาลูกเอา หลุดลบหมด
อย่าเรียกว่าแก่
ทำไมอ่ะ
เกิดก่อนแค่นั้นเอง
น่ารักทั้งนั้นเลย
ความรักมันเป็นแค่เพียงตัวเลข
ครับผม
มันไม่ผิดหรอกค่ะ
อ่าฮะ
เออถึงจะแก่ก็แก่แค่สังขารแต่สันดานเรายังวัยรุ่นอยู่เสมอเนาะ
พ่อฐานคะ
ใช่
ตอนใดฉันได้รวยมั้งอะคะ จนนี่ตายแล้วไม่รู้ตอนไหนได้รวยมั้งอะคะ
ปีนี้อายุตอนไหนอะโยม
ปีนี้อายุห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ปีหน้าโยมจะได้ลาบนะโยมนะ
หลาบก่อนย้ายไหมคะ
ก่อนไม่ย้อยแต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ
พอล่วงแหล่เหม็นวะ เดี๋ยวฉันนี่ได้พวกไม่ต่อได้อะคะ
ปีนี้อายุห้าสิบเก้าเนื้อคู่ของเจ้าจะถึงตอนอายุเก้าสิบห้านะโยมนะ
ทำไมตายห้องจากก่อนเหรอครู แควนเป็นคนเหนือคนใต้คนกลางคนอีสานหรือว่าเมืองนอกอะคะ
แคว้นโยมนี่อยู่จังหวัดราชบุรี
เชี่ยวโดเจ้าบ่าววิมาเหล่าไม้ อยู่ราชบุรีเหรอคะ
นั่นแหละแคว้นโยมนั้นมี